กราบสวัสดีครับมิตรรักนักสะสมเหรียญ เก่าแบงก์เก่าเหรียญกษาปณ์ทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ ทางแสงเทียนนำทาง จะนำเหรียญที่ระลึกนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ7รอบนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ มารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปเข้าเรื่องราวของเหรียญ นี้นะครับ เรามาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ คือช่องแสงเทียนนำทางเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูล ทำคลิปดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ลักษณะของเหรียญโดยทั่วไปนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์นะครับ โลหะสีขาวนะครับ ราคาหน้าเหรียญ50 บาทนะครับ ตรงวงขอบนอกนะครับ จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 36 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก ส่วนน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 21 กรัมนะครับ เรามาดูลวดลายของเหรียญนะครับ ด้านหน้านะครับ กลางเหรียญครับจะมีพระบรมรูปพระบาท พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องซ้ายนะครับ ทรงฉลองพระองค์ชุดไทยนะครับ ทรงสะพาย และสายสร้อยเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์นะครับ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองนะครับ ยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับ พระอังสาเบื้องซ้ายนะครับ ประดับดวงตาปฐมจุลจอมเกล้านะครับ และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 9 ชั้นที่ 1 นะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องล่างครับ มีข้อความเขียนไว้ว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ เรามาดูรายละเอียดด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญจะมีตาสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถนะครับ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ7รอบนะครับ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2559 นะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ มีข้อความว่าพระราชพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบนะครับ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2559 เบื้องล่างนะครับ มีข้อความบอกราคาว่า 50 บาท และข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ตามลำดับ สำหรับวันครบรอบวาระนะครับเป็นวันที่ 12 สิงหาคม พศ 2559 วันที่ประกาศใช้นะครับ 4 สิงหาคม พศ 2559 นะครับ ส่วนจำนวนการผลิตเหรียญที่ระลึกรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 800,000 เหรียญนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินมาตามหน้าเว็บไซต์นะครับ เหรียญนี้จะอยู่ที่ราคา 190 บาทนะครับ ซึ่งถือว่าถูกนะครับ ถ้าเทียบกับจำนวนที่ผลิตและ เป็นวาระนะครับ ซึ่งเป็นวาระที่ 14ผลิตมาค่อนข้างน้อย เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆเพียงแค่นี้แล้วครับคลิปหน้าหรือคลิปต่อไปเราจะนำเหรียญอะไรมารีวิวพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน ก็ โปรดติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ